เปโดเบียนไอ้เปโด กูกับรถสองแถวคนขึ้นนั่งเต็มแล้ววันนั้นที่สิ้นเดือนกูจำได้วันที่31ไอ้โต้ก็ไปใกล้ลอตเตอรี่อยู่กลางกูกับรถตรงนั้นไปประกาศเปรตอยู่คนลงชาติที่วัดประกาศเพื่อต่อเช้าออกครับต่อเช้าออกไอ้โต้หวัง ยายหันออกไปกันอื่นว่าจันกันกล่าวจันนะ ดูไอ้ตองนี้ มึงกับกูใจจบแต่ได้ตรงอย่าเล่น แต่คุยรอบผมเรา มาไม่ แรงกับไอ้โต้แล้วมันแรงกับมาแรงอยาก แล้วไม่กบเลยกูกับไอ้โต้มึงเครียดได้ต้องเครียดไรจริง วันนี้ไปลาด ว่ากูไปลาดไปบอกแม่กาว่ากูหลักนมอะไรแต่ปริด กูหลักนมก็บ่ได้ไม่รู้เห็นแม่กาว่านมต้องยิบ กันต้องยิบไม่ใช่มึงยิบเลยใครยิบไปละ นั่นไม่แต่คุยตัวปต่อเดียวใจ เปรต ให้แก้วก็เหมือนลูกม่วงเนี่ยสมาคมก็ใกล้ไปตึงหลักก้องก็3 โลมันจะกูลักกูตามแล้วว่าม่วงไรแม่กาว่าม่วงแก้วก็กูหิวมาแล้ว ของกูล่ะ มาพ่อกันนะ แต่แปลกๆไรจริง ถ้าทำเลยคนเราเรื่องโจ้โกงเผื่อนกูไม่ปลำเลย แต่กายโจ้นี่รบกันบ่อยเหรอ
ทำไมชอบทะเลาะกันมากล่ะครับ
มันไล่จริงครับ คือมันไล่จริงแต่ผีไม่จบผมแต่แรกกับรถจ้องแต้วไว้พอได้โยแล้วมึงเหรอ คนขึ้นนั่งเต็มทุกวันรถจ้องแต้วกูแต่ใจยึดจ้ะเนี่ยไม่ยึดเพื่อไอ้เปรโดเพี้ยนไอ้เปรโด กูกับรถจ้องแต้วคนขึ้นนั่งเต็มแล้ววันนั้นที่สิ้นเดือนกูจำได้วันที่31ไอ้โต้ก็ไปใกล้ลอตเตอรี่อยู่กลางกูกับรถตรงนั้นไปประกาศเปรตอยู่คนลงชาติที่วัดประกาศเพื่อต่อเช้าออกครับต่อเช้าออกไอ้โต้หวัง ยายหันออกไปกันอื่นว่าจันกันกล่าวจันนะ เอาต่อเช้าที่เท่ออกแน่นอนครับต่อเช้าที่เท่ออกว่ะ คนลงชาติเต็มปริด แต่ไปประกาศบาอยู่ได้แต่กูใกล้วันที่3 เมตรแต่กูบอกเพื่อวันนี้ออก กับต่อเช้านู่นนี่ออก เปรตเครียดกว่าเพราะกูไม่อยากกบเลย มันเบียนได้จริงได้จริง กูยังเตะอยู่ซ้ำไรแกว่าเราทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงแนวของตัดในร่วมแกว่าด่านเนอจำรอยขุดบ่อเลี้ยงไว้คมกู ขุดบ่อเลี้ยงไว้คม ทีนี้พอเลี้ยงไว้คมกันพอขุดบ่อปล่อยห้อยเรียบร้อยก็อยู่ได้3 วันกูไปแล่บ่อปรากฏไหวตู้ไปยกกอกเป็ดไปข้างบ่อห้อยกูเลย พอครบ3 เดือนกูลงห่มแล่ไม้หน่วยเดียวเลย ไปงานไม่แก้วมันเป็ดเด็กมันแล้วเนี่ย เปรตไม้อะมึงแหละ ให้มาตูดเป็ดกูควายเดียวก็ไม่โต โอ้ยคมมึงนั่นเนี่ยเลยยืนเปรตอยู่ไม่บินเลยล่ะ โลแล้วว่าเป็ดที่กินก็บินไม่พ้นเลยแหละ เนี่ยแกบินก็เลยดิตอนนี้ นี่เลยดีตายอ้อยไปเลี้ยงจุบมัน นั่นตายอ้อยไปเลี้ยงจุบมัน ในตายได้กับกูกูแต่งตายโอกแล้ว ดอนแม่เอ้ยแม่แกตายหัวก้าวพี่แต่อย่างดอน มึงแรงเกี่ยวแหล่อย่างกูหัวก้าวนี่ปกติ กูแต่หัวก้าวนี่ไม่ใช่หัวก้าวปลอกแค่นะกูบอยโรนะใช่ต่อใจกูได้ ต่อใจ ใช่นั่นแต่มาพึ่งใจ ให้ร้อยใจก็ว่าต่อใจละ แต่ใจบ่ได้พึ่งใจ มาแล้วต้อง มึงอาจำได้ไหมว่าร้อยใจ นี่หรือปลื้มจำไม่ได้หรือกูบอกว่าต่อใจละ แต่ใจบ่ได้พึ่งใจ อ๋อ แต่มึงควรคนแรกแกมากรุงเทพติงบาพน มาแต่รวยร้อยกันแน่พึ่งกับต่อจำเหมือนกันที่ ไอ้ร้อยแต่จำไม่ได้กันนะล่ะพอตามไอ้ร้อยแต่ใจมึงว่าก้าววันว่าต่อใจละ แต่ใจบ่ได้พึ่งใจ แรงแต่แกกูไม่แรงแล้วคนบากัน เปรตไหมไอ้เปรตมันจะไม่รู้ความไร ไอ้ย่าไอ้ตอม มันตามกูว่าใจว่าก้าวกูบอกต่อใจอ่ะต่อใจมึงอ่ะใจนั่นเนี่ยมาพึ่งใจ อ๋อ มาแล้วจริงเหมือนกูจ้ะ นี่แหละกูมาเพื่อกูตามเลย ไอ้ไรนี่เตใจมึงว่าต่อใจล่ะโอ้ ไอ้ใจนั่นเนี่ยมาพึ่งใจอ่ะ ไม่แรงแล้วกูกันบ้านนั้น ผมเปรตจริงไอ้โบเปรตนี่ใจ สู้มาเราความภาษาใต้แล้วแต่เปรตกัน แลกย้อน
อะไรอะทองมึงดังเฮียอะไรนักหนาฮะ มึงดังเฮียอะไรอะฮะ
มาไม่ครับพ่อยักษ์ครับไม่ครับคือพอดีโบนี้มันว่าผมครับ
มันว่าอะไรมึงอะ
มันว่า